เฮ้ยตำรวจ สวัสดีครับคุณตำรวจแต่ว่าหน้าตาเองคุ้นๆอยู่นะใช่หรือเปล่าเนี่ย ลูคัสใช่ลูคัสหรือเปล่าท่านพ่อท่านพ่อหรือไม่มีใครรับเราไหมเฮ้ยมีคนมาผู้ชมครับช่วยด้วยไม่รู้ใครนะครับผมลูคัสลูคัสมาช่วยกันก่อน <laughs> Help me ลูคัสช่วยฉันด้วยใช่ปะวะไม่น่าใช่นะครับผมถ้าเกิดใช่โลกมันจะกลมเกินไปคนเล่นเป็นสามแสนสี่แสนท่านพ่อกำลังตั้งด่านมาหรือว่าวันนี้ผมลองเล่นเป็นตำรวจดีไหมผู้ชมครับเอาไหมน่าจะมาน่าดูนะครับผมผู้ชมว้าย แม่สาวคนสวยมาทำไมดูอุ้ยมีประกาศจับด้วยว่ะเกมนี้ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย Most Wanted เบลออ๋อผู้ชมครับอย่าบอกนะคนที่ยืนข้างผมคืออาชญากรในรูปนั่นใช่เธอใช่ไหม ใช่เธอหรือเปล่าดูจาก description ของเขาแล้วครับผมฮะผมว่าใช่ผู้ชมครับผมใช่แล้ว <laughs> ผู้ชมขออนุญาตจับเลยละกันนะครับผู้ชมครับหยุดเดี๋ยวนี้หยุดนะโฮปยอมมอบตัวที่ดีโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา ฉันคือตำรวจรุ่นใหญ่จ่าไอ จ่าไอมาแล้วหยุดเดี๋ยวนี้นะโฮป แล้วมันยังไงฮะฉันไม่แคร์อ้าว ไม่แคร์อย่างนั้นเลยกูมีปืนกูมีปืนลูกซอง I have a gun ภาษาอังกฤษป หนึ่ง <laughs> ยอมซะดีๆนะฉันมีปืน ฉันก็มีเหมือนกันเฮ้ยมีเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ แล้วชักอาวุธขู่กูด้วยโอเค ยอมแพ้ผมยอมแพ้ครับผู้ชมยอมแล้วครับเจ๊ถ้าเกิดเรา roleplay นะครับผมเราจะต้องยอมเขาเพราะว่าเออเขาเป็นอาชญากรตัวเบ้งนะครับผมผู้ชมฮะเราคนเดียวไม่สามารถจับได้แน่นอนเพราะงั้นเราต้องมีพรรคพวกนะครับผมแล้วหลังจากนั้นผมก็โดนบังคับโดยมีปืนจี้หลังอยู่นะฮะ เชีย อับอายว่าโดนจับแทนผู้ชมครับกูเป็นตำรวจนะเฮ้ย ตำรวจต้องมาเข้าคุกเองผู้ชมคิดว่าไงวะเฮียโคตรเศร้าเลย ฉันต้องการนายเฮ้ยอย่าบอกนะชนเราเป็นโจรทูทูอะไร มองไม่เห็นว่าพิมพ์อะไรวะขอดูก่อนอ๋อฉันต้องการให้เธอเต้นผู้ชมครับได้กูเป็นเด็กเดินซะแล้วเต้นก็ได้ครับ <laughs> ผู้ชมผมกำลังโดนทรมานจากอาชญากรชั่วร้าย โลกแห่ง Brookhaven นั้นมันโหดร้ายมีแต่ผมคนเดียวโอเคครับ stop ผมหยุดแล้วครับพี่อะไรอีกอะเฮ้ยมันด่ากูมันบอกว่าผมเหมือนคนบ้าเลยโอ้โหเกินไปไหมเกินไปเปล่าเจ๊อย่าฆ่าผมเลยนะครับเจ๊ ผมกลัวผมกลัวหมดแล้ว น่าเบื่อจริงๆเบื่อ เจ๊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 อย่าเพิ่งเบื่อเจ๊เบื่อเจ๊จะฆ่าผมก็ได้นะครับผมแล้วผมก็โดนเจ๊ลักพาตัวมาที่บ้านครับผมเจ๊จะพากูไปไหนเนี่ยเจ๊เอ้า เจ๊นี่บ้านเจ๊อย่างนั้นเหรอเพราะว่าผู้ชมครับเจ๊พาเรามาบ้านนะครับผมผู้ชมหรือว่าเขาจะมาฆ่าที่นี่จะได้ไม่มีหลักฐานไม่แน่ว่ะใส่นี่ซะใส่อะไรครับเจ๊ กูถามจริง ถามจริง ให้ใส่ชุด maid อย่างนั้นเลย กูอับอายว่ะอับอายคนดู ชุดนี้ <laughs> ให้ใส่ชุดนี้จริงด้วย โอเคครับผมขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อน เรียบร้อย <laughs> กูกลายเป็น maid แล้วว่ะผู้ชม อับอายว่ะ อับอายว่ะ ตอนนี้ผมต้องใส่ชุด maid แล้วนะครับผมผู้ชมดูเหมือนว่าอันนี้จะเป็นเออเควินเพื่อนเจนะฮะ เจมึงดูหัวเราะชอบใจเนาะ เอ่อฆ่ามัน เจ๊ฆ่ามัน ไอเนี่ยไอเควินมันเข้าบ้านเราเจ๊ ไปไหนกันนะ maid น้อยสุดน่ารักขอไปด้วย ผมต้องเรียกว่ามาดามไหมเพราะตอนนี้ผมเป็น maid แล้วนะครับผมผู้ชมฮะ ดูเหมือนว่าเขาจะแบบวางแผนไปทำชั่วแน่ๆเลยผู้ชมฮะ ดูจากชื่อแล้วนะครับผมผู้ชม โอเคเจ๊ ผมขอติดรถไปด้วยนะครับเจ๊ <laughs> นั่งหลังกันแล้วกัน ไปเลยครับมาดาม ไปเลย ไม่รู้ว่ามาดามไปไหนแต่ว่าเราไปด้วยนะครับผมผู้ชมครับ เราจะเป็นกำลังเสริมให้แก่มาดาม หุบปากเดี๋ยวนี้นะ maid โอเคครับ โอเคโอ้ทำไมใจร้ายกับเราจังอะเราเป็น maid เราผิดอะไรวะผู้ชม แต่เราตามนะครับผมเนื้อเรื่องตอนนี้นะครับผมถึงแม้ว่าเราจะโดนกดขี่แต่ว่ามันเริ่มสนุกแล้วสิครับผมฮะเราอยากรู้ว่าชีวิตของอาชญากรรมตัวเบ้งอย่างมาดามของเรานั้นเอ่อจะทำอะไรกันต่อนะครับผมผู้ชมฮะ โอ้มาดามมาดามผู้ชมครับ โอ้มาโผล่มาธนาคารเลย ปล้นธนาคารครับผมแก๊งปล้นธนาคารเอาว่ะ เอาว่ะไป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 มาดามแม่น้อยคนนี้จะดูต้นทางให้รีบไปรีบหนีกันมันเถียงอะไรกันน่ะหรือว่าผลประโยชน์ไม่ลงตัวครับผมอาจจะมีการปะทะเกิดขึ้นแต่ว่าเราต้องคอยช่วยมาดามดีมากตอนนี้พวกเรากำลังโดนต้องการตัวรอตำรวจมาเหรอหรือยังไงครับมาดามตำรวจจะมาทำ มาแล้วผู้ชม <laughs> มาแล้วว่ะอย่าคิดว่าฉันจะไม่เห็นนะเท้านายโพนะตำรวจ ตอนนี้ทุกคนถือปืนแบบนี้ไปว่ามันต้องมีการปะทะแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเฮ้ย ยังไงยิงยิงยิงมาดามมาดามบอกให้หนีเหรอมาดามไปหนีกันเถอะ เอาว่ะครับผู้ชมฮะตอนนี้เราต้องหนีออกมาแล้วนะครับผมเพราะว่าการปะทะเกิดขึ้นอาจจะมีการสูญเสียได้ภารกิจของเราคือต้องเอาตังค์นะครับผมผู้ชมฮะเป็นเมดบ้านนี้นี่มัน <laughs> เดือดจริงๆครับผมฮะ เราต้องปกป้องมาดามให้ถึงที่สุดนะครับผมมาดาม เอาไงต่อครับมาดามมาดามมาดามเปิดก่อน <laughs> นึกว่านึกว่าจะไม่ได้ออกซะแล้วอ่ะมาดามผมไปด้วยผมไปด้วยมาดามผมไปด้วย ไปโก ไอ้นั่นบอกหยุดหน่อยจะไปด้วยเหรอเอเป็นตำรวจปะเนี่ยหรือเป็นโจรน่าจะโจรนะครับผมผู้ชมฮะเราเออไปดีกว่าผมว่าต้องหนีก่อนว่ะ go now เลยมาดามไป ไปเลย <laughs> โคตรหยาบคาย fuck you ผู้ชมครับเหมือนเขาจะมีคำว่า fuck you ไม่ได้ก็เลยคิดว่า fuck you นะครับผมฮะหยาบคายแปลว่าน่ารักนะครับผมฮะโคตรซาวเวทว่ะเกมนี้ เอาต้องหนีหนีไปไหนเนี่ยใครขับเนี่ยมาดามมาดามต้องขับกลับบ้านเออถึงแล้วนะครับผมผู้ชมฮะปล่อยฉันเฮ้ยอย่าบอกนะมาดามจับคนมาเรียกค่าไถ่ผู้ชมครับมาดามจับคนมาเรียกค่าไถ่ วิถีโจรช้าๆตำรวจมาแล้วเดี๋ยวขอดักหน้าประตูให้นะครับผู้ชมตำรวจมาอย่างไวอะ โอ้ story โคตรเข้มตอนนี้นะครับผมผู้ชมฮะ story อย่างเข้มตำรวจตำรวจมาเราต้องตั้งแนวป้องกัน ต้องตั้งแนวอุ้ยตำรวจเข้ามาแล้วตำรวจเข้ามาแล้วไอ้ไอ้ลูคัสนี่หว่าผู้ชมครับผมไอ้ตำรวจลูคัสนี่ใช่ไหมเฮ้ยตำรวจตาย โหดจังอ่ะฆ่าตำรวจเลยนะครับผมผู้ชมฮะเอาว่าเถื่อนเถื่อนจัดเป็นไงครับผมครับเป็น maid บ้านนี้บอกเลยว่าป่าเถื่อนจริงๆครับตอนนี้ดูเหมือนว่ามาดามของเรานั้นจะเอาแบบเออม่านมาปิดที่หน้าต่างแล้วนะครับผมผู้ชมฮะจะได้แบบว่าเออปกปิดนะครับผมกำลังซ่อนตัวนะฮะมาดามใช่ไหมมาดามซ่อนตัวอยู่ใช่ไหมตอนนี้ระวังตำรวจด้วยนะมาดาม เฮ้ยเสียงกิ่ง <laughs> เสียงกิ่งครับมาดามมีคนมาหน้าบ้าน <laughs> แต่ผมอยากได้ตังค์มั้งอ่ะผมยังไม่ได้ตังค์เลยอ่ะผมอุตส่าห์ไปช่วยปล้นน่ะ ขอตังค์ได้ไหม นะครับถ้ามาดามกับคุณชาย นะเว้ยดูความใจดีของมาดามเอาวะ <laughs> เด้ เว้ยคุณชายเควินให้ตังค์เราขอบคุณครับคุณชายเควิน <laughs> รวยแล้วตอนนี้นะครับผมผู้ชมฮะขอบคุณครับกูเป็น maid บ้านนี้แล้วแบบกูโคตรรวย <laughs> ลุงงี้เป็น maid ตั้งนานแล้วนะครับผมรวยจัดแล้วอยู่ๆตำรวจก็มาบุกบ้านนะครับผมผู้ชมครับมาดามเราซ่อนตัวแล้วมันยังรู้เลยอยู่หน้าบ้านแล้ว มาดามเอาไงมาดามบอกว่าเบื่อจริงๆ <laughs> ใช่ครับมาดามไปจะออกไปจัดการมาเลยไหมให้ผมจัดการให้ไหมมาดาม และการปะทะก็เกิดขึ้นครับผมฮะแต่ว่าเพื่อที่จะให้เนื้อเรื่องมันเข้มข้นนั้นผมจำเป็นที่ต้องโดนลูกหลงนะครับผม <laughs> มาดามผมโดนยิง มาดาม โดนยิงช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย มาดามมาดามจะแบกกูไปไหนมาดามขอบคุณมากครับ <laughs> มาดามบอกว่านายมันอ่อนแอโอ้โหมาดามกูเป็นเมดนะมาดามไม่ได้เป็นนักฆ่ามันไปเจอกระสุนอย่างนั้นแล้วมันจะรอดได้นะมาดามมันยิงไม่โดนมาดามสักเม็ดได้ยังไงวะผู้ชมแต่ว่าก็ถือว่ายังดีครับผมที่มาดามเป็นห่วงเรานะครับผมฮะพาเราขึ้นมารักษาตัวข้างบนนะครับผมผู้ชมปิดไฟ <laughs> ปิดไฟให้ด้วย <laughs> เควินได้โปรดช่วยฉันช่วยฉันด้วยเควินฉันกำลังจะตาย เควินนายแบกฉันพาฉันไปโรงพยาบาลได้โปรดครับเจ้านายเควินได้โปรดช่วยผมผมโดนยิงกระเพาะฉีกเควินไป ไปโรงพยาบาลกัน อ่อนแออ่อนแอจริงเลยโอ้มาดามมาดามกูโดนยิงนะเฮ้ยใครไปทนกระสุนได้วะถามจริงเหอะช่วยผมด้วยมาดาม <coughs> <laughs> I'm hurt ฉันเจ็บ ฉันเจ็บเหลือเกินมาดาม ฉันอยู่นี่แล้ว โอเคครับผม มาดามก็เป็นห่วงเราสินะครับผมฮะ ผู้ชม ถึงแม้ว่าเขาจะน่าไงด่ากูแล้ว ด่ากูอ่อนแออีกแล้วผู้ชม <laughs> แต่ว่าผมเข้าใจ role ของมาดามนะครับผมฮะผู้ชมถึงแม้ว่าเออเขาจะปากแข็งแต่ว่าเขาเป็นห่วงผมนะครับผมว่าผมเป็น maid คนเดียวของเขานะผู้ชมเขายังพาผมมารักษาเลยเห็นไหม แล้วไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยโอ้ยมาดามมาแล้ว มาดามบอกกูรักษาเอง <laughs> ผู้ชมครับ มาดามรักษาเราเองนะฮะตอนนี้ เอาว่า ผมเป็นไงบ้างครับมาดาม ขาผมไม่รู้สึกอะไรเลย มาดาม เจ็บเหลือเกิน <laughs> ผู้ชมครับ กดดันมาดามไป เจ็บเหลือเกิน เจ็บเหลือเกินมาดาม อ่ะพิมพ์อ้าด้วยอ้าเออ ตอนนี้นายโอเคแล้ว ลุกขึ้น โอ้โหผู้ชมครับไรซึ่งเยื่อใยอย่าบอกนะกูหายไม่ให้กูพัก ให้กูไปทำงานต่อ โอ้โหผู้ชมครับ ดูนะครับผมแต่ว่าเขาก็ยังมาช่วยเรานะครับผมอันนี้ถือว่า ซึ้งซึ้งใจแทนคำว่ามาดาม และระหว่างที่เราอยู่ในโรงพยาบาลนั้นก็มีตำรวจบุกบ้านเรานะครับผมผู้ชมฮะพอกลับไปปุ๊บก็เจอพอดี ใครมาบ้านเราอ่ะมาดาม what เว้ยมาดาม มีคนบุกบ้านเรา มาได้ไง แล้วทำไมมีพยาบาลอยู่นี่ด้วย อย่าบอกนะ เควิน เควินตายแล้วเหรอ เควินโดนฆ่าเหรอ เควินอยู่ไหน ออกมาจากบ้านมาดามเดี๋ยวนี้ ฉันน่ะเป็น maid อันดับหนึ่งของมาดาม ไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปตำรวจที่นี่ไม่ใช่ที่ของนาย ดูหรือเปล่าฉันถืออะไรอยู่ ฮะ มาดาม ขอแค่มาดามเอ่ย ผมยินดีที่จะลั่นไกลให้เลย และเนื่องจากเราเป็น maid ครับผมว่าเรายังไม่ทำหน้าที่ maid เลย เราทำอาหารให้มาดามหน่อยแล้วกันนะครับผมผู้ชมครับเพราะว่ามาดามน่าจะเครียดนะครับผมว่าไม่ได้กินอะไรเพราะว่า <laughs> ไปโรงพยาบาลมั่งอะไรมั่งนะครับผมผู้ชมฮะ มาดามครับ อาหารมาเสิร์ฟแล้ว มาดามตำรวจก็ยังไม่ไป ตำรวจไม่ยอมไปอ่ะมาดาม เราก็แกล้งทำเป็นปกติก่อนแล้วกันนะครับ อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับ food มาดามอาหาร ฉันเหนื่อย โอเคครับผมฮะ มาดามบอกว่ามาดามเหนื่อยนะครับคุณผู้ชมครับ มาดามนอนก่อนไหม แต่มาดามต้องกินนะ มาดามบอกว่าฉันกินมาแล้วไม่ต้อง โอเคครับผม โอ้ยกูเซ็งว่ะ ดูทรงแล้วไอ้เควินน่าจะโดนจับหรือเปล่านะครับผมฮะผู้ชม โอ้โหตำรวจเต็มครับผมฮะ มาดามน่าจะเกมของจริงแล้วครับผมผู้ชมฮะ ดูทรงแล้วมาดามน่าจะหลายคดีด้วยนะครับผู้ชมฮะตำรวจแม่งมาโคตรเยอะนะฮะผู้ชม ว้ยเควินกลับมา เควินเปิดแล้วนะครับผู้ชมครับผม เควินเปิดเราช่วย เรายิงช่วยยิงเควิน ช่วยมาดาม มาดาม แต่ว่ามันไม่ได้แค่นั้นครับผมฮะ มันมีการทรยศหักหลังเกิดขึ้น มาดาม ช่วยผมด้วย ผมโดนตำรวจจับ กูว่าแล้วเชียวไอ้เควินเป็นทหารปลอมตัวมา มันทรยศเรามาดาม มาดามแม่งบ้าไปแล้วนะผู้ชมครับผมฮะ มันรู้ว่าหลังจากที่รู้ว่าไอ้เควินแม่งทรยศนะครับผม มาดามแม่งแดกของมั่วซั่วแล้ว โอเค จับกุมเขาโอ้โหผู้ชมครับเฮ้ย มาดามครับ ผมกำลังติดคุก ผมโดนเควินจับ แต่ผมบอกเลยครับผมว่า story นี้นะครับผมเดือดและก็เออเข้มข้นมากครับผมใครจะไปรู้ว่าเควินนะผมเป็นสายให้ตำรวจมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วมันทำมาเป็นเออเข้ามาร่วมกับก๊วนของเรานะครับผมตอนนี้ <laughs> เราต้องยอมโดนจับนะครับผมผู้ชมครับ แล้วทำไมกูต้องมาอยู่ห้องขังหญิงด้วยเนี่ย กูแค่ใส่ชุด maid ผมอยู่ <laughs> โอ้ยกูบ้าจัดบ้าตาย เควินนายมาทรยศหักหลัง มาดามไม่ปล่อยนายไว้แน่ และแล้วมาดามก็มาหาผมที่คุก มาดาม <laughs> ได้โปรดช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับมันเอ้ย มาดาม เควินมันพิมพ์อะไรสักอย่างแต่ว่าเราแปลไม่ออกนะครับผมมาดามบอกต้องการจะหนีไหมรออะไรล่ะมาดามไปสิว่าเฮ้ยคุณผู้ชมครับ <laughs> มาดามมาดามพาเราหนีโอเคครับผมมาดามไปเฮ้ย ไปมาดาม <laughs> มาดามอย่าบอกนะขี่เฮลิคอปเตอร์ผู้ชมครับเอาว่าเหตุการณ์เริ่มระทึกขวัญนะครับผมผู้ชมครับมาดามพาเราขี่ฮอหนีแล้วเหตุการณ์มันจะเป็นไงต่อครับผมเราไม่รู้เลยนะครับผมตอนนี้ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะจบตอนไหนด้วยเช่นกันนะครับผู้ชมฮะแต่ว่ามาดามเราไม่ยอมแพ้ครับผมพาเราหนีออกนอกเมืองว่ะ <laughs> มาดามหัวเราะผู้ชมครับผมฮะผมรักมาดามที่สุดเลยตอนแรกผมคิดว่ามาดามจะแบบเป็นคนไม่ดีนะครับผมผู้ชมแต่ว่าตอนนี้มาดามโอ้ยตำรวจตามมาเอาว่ะผู้ชมฮะตอนแรกมาดามปกติจะสู้แต่ตอนนี้เขาต้องหนีแล้วนะครับผมผู้ชมฮะมาดามของเราไม่เหมือนเดิมต่อไปหลังจากที่รู้จักเราครับผม <laughs> โอ้โหผู้ชมตำรวจตามมาดามกำลังหนีไปสนามบินครับผมครับผู้ชมฮะตอนนี้เป็นการไล่อย่างระทึกนะครับผมผู้ชมไอ้นี่ก็ขับตาม <laughs> มาดามก็วิ่งหนีนะครับผมผู้ชมฮะมันไปที่ไหนอะตรงเนี้ยเว้ย อย่าบอกนะมาดาม มันจะพาเราหนีขึ้นเครื่องบินนะครับผู้ชมครับผมนั่นไงคุณผู้ชมฮะขึ้นเครื่องบินแล้ว New fucking life <laughs> ชีวิตใหม่ผู้ชมครับผมรู้สึกว่าตอนนี้มาดามน่าจะจบอย่างลงตัวครับผมก็คือมาดามพาเราบินหนีออกนอกประเทศนะครับผมผู้ชมฮะเพราะว่าหนีคดีนั่นเองนะครับผมเอาละครับผมมุ่งหน้าสู่ประเทศใหม่ลากันที Brookhaven Roleplay นะครับผมฮะมุ่งหน้าสู่ Link City จี ที เอ วี ไฟ เอ็ม ไป หากว่าคุณกำลังประสบปัญหาเรื่องการปวดหลังผมขอแนะนำเก้าอี้ gaming สักตัวครับผมฮะด้วยตัวนี้เลยครับผมฮะ Secretlab Titan Evo สองพันยี่สิบสอง ครับผมปัญหาเรื่องการปวดหลังของคุณจะหมดไปเบาะนั่งเป็นแบบ Soft Weave Plus นะครับผมที่ถักทอด้วยหนังเทียมแบบไฮบริดครับผมไม่ร้อนนะฮะทนทานกว่าเดิมหลายเท่าในส่วนของการรับรองช่วงหลังนะครับผมฮะนี้สามารถปรับได้ถึงสี่ทิศทางขึ้นลงซ้ายขวาครับผมปรับตามความแนวโค้งงอของกระดูกสันหลังของผู้ใช้ได้ทำให้ไม่ปวดหลังและหมอนรองคอแบบแปะด้วยแม่เหล็กครับผมบอกเลยว่าทีนี้สายจะยังไม่ย้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับผม Secretlab Titan Evo สองพันยี่สิบสอง